และได้บรรพชาเป็นสามเณรด้วยศรัทธาอันแน่วแน่ จนกระทั่งมรณภาพในปี 2449 ด้วยโรคชรา เดิมทีท่านพญาสุเรนทร์เป็นผู้สนใจในวิชาอาคม และได้รับการถ่ายทอดการปลุกเสกน้ำมันมนต์วิเศษของเจ้าพระยาบดินทร์เดชา ปู่ของท่าน สำหรับออกทัพจับศึกให้ผิวหนังคงกระพันชาตรี ทนต่อศาสตราวุธทั้งปวง และก่อนที่ท่านจะบรรพชาเป็นสามเณร ยังสืบเสาะหาพระเกจิอาจารย์จอมขมังเวท ขอถ่ายทอดวิชาอาคมแขนงต่างๆ รวมทั้งขอผงวิเศษและว่านศักดิ์สิทธิ์นานาชนิด เก็บรวบรวมรักษาไว้ จนกระทั่งบรรพชาเป็นสามเณร ได้ดำริสร้างพระพิมพ์ พระกรุบึงพญาสุเรนทร์ขึ้น ดำเนินการด้วยตนเองเป็นส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการ